คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยคุณผักกาดหอมบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้เสนอเรื่องทักษิณริเพื่อไทยยำ จับต้นชนปลายกันให้ดีเรื่องแจกเงินดิจิทัลหัวละหมื่นบาทอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ห้าสิบ ล้านคนใช้เงินกว่า ห้าแสนล้าน คำถามตัวโตๆตอนนี้คือเอาเงินมาจากไหน ฟังพรรคเพื่อไทยให้เหตุผลก็ยังวนในอ่าง วันก่อนทางกกต.บอกว่าพรรคเพื่อไทยแจ้งนโยบายหาเสียงที่ว่านี้มายังกกต.แล้วตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด พรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่แจ้งไม่ครบไม่มีการระบุวงเงินที่ต้องใช้และที่มาของเงินรวมทั้งยังมีอีกหลายนโยบายที่ไม่ได้ระบุวงเงินที่ต้องใช้และที่มาของเงิน กกต.จึงทวงไปแล้ว ทีนี้มาดูว่ามาตรา ห้าสิบเจ็ด กำหนดไว้อย่างไร การกำหนดนโยบายของพรรคการเมืองที่ใช้ในการประกาศโฆษณาให้คำนึงถึงความเห็นของสาขาพรรคการเมืองและตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด นโยบายใดที่ต้องใช้จ่ายเงินการประกาศโฆษณานโยบายนั้น อย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง วงเงินที่ต้องใช้และที่มาของเงินที่จะใช้ในการดำเนินการ สอง ความคุ้มค่าและประโยชน์ในการดำเนินนโยบาย สาม ผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบาย ในกรณีพรรคการเมืองไม่ได้จัดทำรายการตามวรรคหนึ่งให้คณะกรรมการสั่งดำเนินการให้ครบถ้วนและถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนด พูดง่ายๆคือพรรคเพื่อไทยยังทำตามกฎหมายไม่ครบขาดส่วนสำคัญไปนั่นคือที่มาของเงินกว่า ห้าแสนล้านบาท ฟังหมอมิ้งพรหมินทร์ เลิศสุริเดชตำแหน่งยืดยาวประธานคณะทำงานนโยบายและประธานกรรมการด้านเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกแถมยังมีคำถามเพิ่ม หมอมิ้งบอกว่าสำหรับข้อห่วงใยเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณในนโยบายดังกล่าวนั้นยืนยันว่ามาจากการประเมินของหน่วยงานของรัฐที่คาดว่าจะมีการจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่น ล้านบาท และมาจากภาษีต่างๆที่เพิ่มขึ้นอีกประมาณแสนกว่าล้านบาท รวมทั้งงบประมาณจากโครงการต่างๆที่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว พรรคเพื่อไทยมีนักบริหารที่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศมาแล้ว การใช้งบประมาณทั้งหมดภายใต้กรอบที่เสนอไป สรุปคือพรรคเพื่อไทยไม่แตะเรื่องการปรับโครงสร้างภาษีแต่จะใช้เงินงบประมาณที่มีอยู่ จริงๆแล้วเรื่องการจัดเก็บภาษีเรื่องงบประมาณมันมาจากฐานที่จับต้องได้ครับ มีใครบ้างที่เสียภาษีบุคคลธรรมดาบริษัทไหนเสียภาษีนิติบุคคล ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต ที่เป็นภาษีผู้บริโภคแต่ละปีเก็บได้เท่าไหร่เอาตัวเลขเก่าๆมาดูก็พอมองออกว่าภาษีแบบไหนที่จะมีโอกาสเก็บเพิ่มได้ ง่ายๆละกัน อย่างแวต ลองไปเทียบปีที่เศรษฐกิจรุ่งๆ ว่าเราเก็บได้เท่าไหร่ เอาสมัยทักษิณที่คุยนักคุยหนาว่าทำเศรษฐกิจพุ่งก็ได้ ก็พอจะรู้ครับว่าความน่าจะเป็นของภาษีที่จะเก็บได้ควรเป็นเท่าไหร่ หรือจะเอาตัวแปรเรื่องจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ราคาสินค้าค่าครองชีพที่สูงขึ้นมาบวกเพิ่มเข้าไป เพราะอย่าลืมว่ายิ่งของแพง ราคาสูง เราก็จะเก็บแวตได้เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่ลืมไปเถอะครับ เพราะเพื่อไทยไม่มีแผนปรับภาษีแน่นอน ก็ติดตรงการคาดการณ์ว่าจะสามารถจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่น ล้านบาทที่หมอมิ้งอ้างว่ามาจากการประเมินของหน่วยงานรัฐ หน้าบางกันจังนะ ทำไมไม่อ้างว่าเพราะฝีมือของรัฐบาลประยุทธ์ เอาเข้าจริงทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย หาเสียงโจมตีรัฐบาลประยุทธ์ว่าทำเศรษฐกิจเจ๊ง บริหารประเทศไทยมา แปด ปี ประชาชนจนลง มีความเหลื่อมล้ำสูง ไทยไม่มีที่ยืนบนเวทีโลก แล้วไง พอให้บอกที่มาของเงินที่จะนำไปทำโครงการแจกแหลกหัวละหมื่น กลับอ้างหน้าตาเฉย รัฐสามารถเก็บรายได้เพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่น ล้านบาท จะเอาเงินนี้ไปใช้ แล้วงบประมาณจากโครงการต่างๆที่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนี่คืออะไร พรรคเพื่อไทยจะล้มโครงการที่รัฐบาลประยุทธ์ทำมาใช่หรือไม่ มีโครงการอะไรบ้างให้คำตอบได้หรือเปล่า จะบอกอะไรให้ กว่าที่จะเก็บรายได้ เก็บภาษีได้เพิ่ม รัฐบาลประยุทธ์ต้องผ่านอะไรมาบ้าง เศรษฐกิจโลกแทบล่มสลายเพราะการระบาดของโควิด สิบเก้า รู้หรือเปล่าว่ารัฐบาลประยุทธ์ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท แยกย่อยได้ดังนี้ ค่าบริการสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า เช่นการตรวจคัดกรอง ค่ารักษาพยาบาล ค่าฉีดวัคซีน เป็นต้น ในสัดส่วนมากที่สุดประมาณ สองแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้า ของค่าใช้จ่ายทั้งหมด การจัดซื้อและบริการจัดการวัคซีน รวม เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ด ค่าตอบแทน เยียวยา ชดเชย และเสี่ยงภัยสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข รวมถึงผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบสาม ส่วนที่เหลือเป็นค่ายาและวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ พื้นที่กักกันโรคแห่งรัฐ และองค์กรการวิจัยและพัฒนา แล้วไงครับ วันนั้นพรรคเพื่อไทยด่ารัฐบาลโกงงบโควิด หากินกับความทุกข์ของประชาชน วันนี้เราผ่านวิกฤตโควิดมาได้เพราะงบประมาณ สี่แสน กว่าล้านบาทในเวลา สาม ปี จนเริ่มตั้งหลักได้ เก็บภาษีได้เพิ่ม รายได้รัฐเริ่มจะกลับมาให้เห็นตัวเลขที่ชื่นใจ แต่วันข้างหน้าเราจะใช้เงิน ห้าแสนล้านจากการฟื้นตัวนี้ แจกเงินประชาชน ระยะเวลา หก เดือน หากเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ถามหน่อยครับ พรรคเพื่อไทยเป็นผู้สร้างหรือผู้ทำลาย มือเศรษฐกิจของพรรคโดยเฉพาะนักธุรกิจอย่างเศรษฐาทวีสิน ไม่น่าจะโง่จนมองไม่ออกว่าเงิน ห้าแสนล้านนอกจากแจกประชาชน ห้าสิบ ล้านคน ไม่แยกรวยจนแล้ว ยังสามารถนำไปใช้กระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบอื่นอีกได้หรือไม่ หรือเพราะแค่ตอบสนองตัณหาแลนสไลด์ของใครบางคน จนน้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ออก นอกจากทักษิณคิดเพื่อไทยทำ คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์